ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Stardew Valley กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ mod ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้คือ mod เปลี่ยนเพศค่ะ มันจะเปลี่ยนเพศจากตัวละครชายที่เราสามารถแต่งงานได้เนี่ย ให้เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วก็ mod เนี้ย มันจะใช้กับภาษาไทยไม่ได้ เพราะว่าตัว mod มีการเปลี่ยนบทพูดนะคะ ให้เป็นผู้หญิงมากขึ้น ถ้าเกิดจะเล่นภาษาไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องรอให้มีคนมาแปลนะคะ มันจะใช้ได้กับแค่บางบทพูดเท่านั้น สำหรับภาษาไทยที่เราลงกันปกติค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมอดเก่าที่รวมของพ่อมดแล้วก็วิลลี่ด้วย ที่เราจะแปลงเพศ แล้วจากที่ลองมาเนี่ย ของอันเนี้ยตัวภาษาไทยจะแสดงเยอะกว่านะคะ อย่างช่วงแบบ เอ่อ อีเวนต์หัวใจเนี่ย เห็นว่ายังมีภาษาไทยอยู่ แต่ว่าตรงคำตอบของเราเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขาเปลี่ยนบทพูดไปด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นมอดหน้าตานะคะ ที่มีของตัวละครชายที่แบบแปลงเพศมาแล้ว เอาไว้ใช้กับตัวมอดที่เปลี่ยนเพศนะคะ อันนี้ก็รูปก็ไปหาดูเอง เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะติดเหลืองหรือเปล่า อันนี้จะมาโหลดเป็นมอดตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีอัปเดตแบบเป็นของล่าสุดแล้ว แต่ว่าตัวภาษาอังกฤษก็อย่างที่บอกไปเลยว่ามันจะไม่ได้แปล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอดตัวนี้เรามีไปแล้วนะคะ ใครยังไม่มีก็โหลด วิธีลงก็เหมือนเวลาเราลงปกติเลย แตกไฟล์แล้วก็วาง แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะว่าตัว เอช ดี เนี่ย เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องโหลด สองอันนั้นแล้วก็น่าจะมีกันอยู่แล้วค่ะ ส่วนตัวนี้จะไม่ได้ลงให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครอยากเล่นของพ่อมดที่เป็นผู้หญิงด้วยก็แนะนำให้ลงตัวนี้ค่ะ ก็มีแค่สองตัวนี้ เราก็ลงปกติได้เลย แล้วก็ตัวรูปภาพเนี่ย เราจะต้องมี mod Portrait นะคะ เพื่อที่จะรัน รัน mod หน้าตาได้ ใครที่เคยดูคลิปก่อนๆมาก็น่าจะทำกันเป็นแล้วนะคะ พอเราได้ mod เปลี่ยนเพศกับ mod หน้าตามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลง mod ตัวเปลี่ยนเพศก่อนนะคะ อันนี้เราก็ลงปกติเลย ส่วนของ mod หน้าตาเนี่ย ให้เราเข้าที่ Portrait ก่อนนะคะ mod ที่อันเนี้ยเราจะต้องลงก่อนนะ ตัวที่บอกไปเนี่ย แต่อันนี้คือไม่ได้ลงให้ดู ให้เราเข้าไปแล้วอันเนี้ยเราจะมีแค่โน้ตนะ เรายังไม่มีโฟลเดอร์อื่น เข้ามาเลยเนี่ย จะมีแค่ตรงโน้ตอันล่างอันเดียว ให้เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่หรือว่าเราจะลากโฟลเดอร์ของตัวเนี้ยเข้ามาได้เลย แต่อันนี้เดี๋ยวจะสร้างใหม่ให้ดูนะคะ พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราคัดลอกทั้งหมดเนี่ย ย้ายเข้ามาอยู่ในตัวโฟลเดอร์เลย เท่านี้คือรูป mod เราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดเกมให้ดูว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมคะเนี่ย เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเพศแล้ว แต่ว่าบางคนที่ยังเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เพราะว่าแปลไทยอ่ะ มันไม่ได้แปลให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ mod ที่ตัวที่เราลงไปเนี่ย นี่คือไม่ได้ไม่ได้รวมพ่อมดนะคะ จะมีเฉพาะตัวละครที่เราแต่งงานได้เฉยๆ เห็นไหมคะอย่างเชนเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนบทพูดไปเนี่ย มันก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันจะใช้กับภาษาไทยไม่ได้ อันนี้เราต้องรอคนมาแปลไทยค่ะ อ๋อ แล้วก็ให้เรากดตัว P นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวมอดหน้าตา อย่างอันเนี้ย ให้เราสังเกตว่าเห็นตรงชื่อมุมซ้าย เอ๊ะ เห็นไหมคะเนี่ย โฟลเดอร์ใหม่อะไรเงี้ย อันนี้คือโฟลเดอร์ที่เราใส่รูปไปนะคะว่าถ้าเราใส่รูปไปโฟลเดอร์ไหนเนี่ยพอเรากดตัว P อ่ะมันจะเริ่มเปลี่ยนโฟลเดอร์ ถ้ามันเป็นอันที่เราเคยใส่อ่ะ มันก็จะมี รูปอันนั้นขึ้นมา แต่ถ้าใครถ้าแบบชื่อของโฟลเดอร์ไม่เปลี่ยนอ่ะให้กดตัว O ก่อนนะคะ เพราะเนี่ย ให้มันปลดล็อกก่อน เพราะว่าเห็นหลายคนแบบบางทีกดตัว P เราไม่ได้ก็คือมันเป็นเพราะว่า ไปกดล็อกตัว O นะคะ อ่าสำหรับคลิปแนะนำ mod เปลี่ยนเพศนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์หรือชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ คลิปอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ แล้วก่อนที่จะจากกันไป ฝาก ไลค์ไว้ด้วยนะคะ วันก็คือยังไม่แน่นอนแต่ ก็จะพยายามมาให้บ่อยขึ้นค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกัน